อศาสตร์คนเก่งใครได้เห็ด
อืม
เขาสิยากว่าเฮ้ยส่ำนี้นะเขาก็พันเอาโลดแหละ
อืม พันเอาจนขาด
ไผเด้เนาะ
ใครได้เป็นคนเห็ด มากันดานเถอะได้คนนี่เนาะ มนุษย์มนะมันคือเป็นแนวนี้
เหืออยู่เทิงพี่
อืม
เขาจะพันแล้วก็แก้
นี่เนาะมนุษย์เนาะนี่เนาะคน
กูหันซื้อแปดสิบหันสูน้อยๆเขาก็ดึงจน
สงสัยแก้วันคืนนี้แล้วนี่
ดึงจนมุ่น
ห้อยใหม่ๆ
ได้พันใหม่ๆนี่เด้
วันคืนนี้
อืม
<laughs> เขาแก้เหือลงพี่น้องเหือทำอีเถื่ออยู่เถิงพี่แค่นี้เขาก็แก้ลงไหพอดี
อืม
มันต้องเมื่อยแก้
เขาก็บ่ทับแก
เขาก็พันไป มันสิไปทับได้จักเถื่อเฮ้ยกระแจรุ่นนี่
บ่
อืม
อืม
ทับทุบอิหยังก็บ่ได้ โอแม่นกระแจรุ่นก่อนรุ่นก่อนยังว่าทุบมันก็ออก
อืม
หมดก็พอหมดแต่หันอยู่เหือโอ้ หมดคัน
เราเอาไปเดี๋ยวดอกเด้ ไม่ใช้สิได้เขาก็ผ่านคือเก่ากันเขาอยากเอาไป
แต่ตอหน่อยตอใหญ่เขาก็เอาไปเบิด เขาอยากพัด เขาก็แก้ขึ้นไปใส่บ่อนเก่าเนาะ <laughs>
ของกูหัน
เขาก็บ่จอดไว้อยู่อันนี้
ตอกตะปูใส่เข้ากันให้อ้าวตะปูหาสิเนี่ย
เออ
มาเด้อมาสิสิ
หมุดหันติ
ใช้หน่อยเสียง
นี่ดิ โอ้สมศักดิ์ผู้เดียว เนาะ มาถามมาหอด
ไปอยู่ไส
สบายดีสุขุสุขคนเด้อ
อยู่แถวใดสิ
มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดพี่น้องหอดยามเลยเนาะหอดยามหาเห็ดอะ หมดง่ายอีก เวลา <laughs> ป้าสายป่านอยู่เพื่อน
เออหัวจักหลอกจักใดเฮ็ดขอน เอาแม่เฒ่าเรามา เฒ่าได้เราละมักเพาะ เฮ็ดพอ
มันออกบ่ถีบเดี๋ยวได้เฮ็ดพร
ไม่ได้เฮ็ดนี่ก็ยังออก
นี่เดียวมันออกเลย นี่ที่ภาษาอันบ่แตกบ่จะบ่
ไปบ่พระเหือไปเนาะ
นี่บอกมันบ่ บัดมาเอาไป
เออบัดมาคุณน่ะ
อยากไปก็บ่น่าหานี่บ่ ยังมาหาเอาเสียมมาขุดจุจีนะบ่ได้ซื้อบ่
ฮะ
บ่ซื้อนะมาขุดจุจี
ซื้อหันแหละเฮ้ย โอ้สุกสิได้เฮ้ยเขี่ยเอาเขี่ยเอาอยู่ กุตุตีแน่แนวมันสิได้กิน <laughs> ได้วะค่ะ เขี่ยอีหยังสะ ได้จักดอก
เฮ้ยเทียมในหนีมันไปใส่เหรอ
ฮะ
เทียมในหนีมันไปใส่
เออก็ได้ได้ดอกอยู่ดอก
ในร้ายดอกอยู่ ห่ามัน
แม่แม่แน่เราได้เด้อ
ห่ามันมันมากูก่อนกู ห่ามัน
ว่ากัน ถือว่า อันนี้บ่บ่ได้พ่อดอกเขาว่าเฮ็ดอยู่ในกระตาก็บ่ได้หลายดอก
ป้าเฮ้ยเพิ่นเขี่ยเอาเขี่ยเอาเออหั่นเด้เฮ้ย
เขี่ยอยู่ไสเขาเขี่ยอยู่
ให้เขาเขี่ยบ่นี่
เออ อืม
ห่า
เออแม่นน่ะนะเฮ้ย
ก็ได้หลายดอก
เอออีห่ามึงเขาก็สิเอาโอ
หั่นเด้
นั่น
แม่นเฮ้ย จะซะดิ
ว่าสิไปตีนดอกเขา
เออ
ใจเฮ้ย
ก็ไปแหละอีแวะมันไปกับ
เออเฮ็ดพอออกเลยเนาะเฮ้ย
ไปเฮาก็ไปอีกเฮ้ย
ใจอีด่ากู
ฮะ
เออ นั่นก็ได้ได้จุดจี้กับปะนะ
ไอ้นี่ ที่อยู่ใส่อยู่ทางไหนอยู่ได้
อีหยังฉันนี่ โอ๊ยน้ำเป๊ปซี่บ่
อืมก็อาจจะ
สะอาด
เพราะว่าเขาเบิ่งในพ่อเขาเอาเฮ็ดแต่ว่าเขาจังเชียร์นี่
บ่เห็นหู
นี่มันกำลัง
มันกำลัง
เออมันกำลังออกค่ะ
จะสิได้เด้
เออสิ
แถวให้หน้านี่เนาะมันสิออกอยู่ดอกเนาะผู้มีแต่ห้อยเขาเนาะ
มันชุ่ม
เออเขาหาเขาว่าพ่อมันที่เขาเชียร์นี่เบิ่งมันดอกมันเป็นจังได
แม่เป็นดอกเฮ็ดพอค่ะ
โอ้โห
กำลังดอก
มันออกแล้วเห็ดอะ
นี่ยังฉันจะไปเฮ็ดไงฉันบานเพอเวอร์เนี่ยกระตา เออแต่อันนี้เฮ็ดพอหน่อยนะ
อืมตัวบ่รู้จักเนาะเฮาก็บ่รู้จักนี่เด้เฮ็ดพอดอก
ผ่าน
อีไก่เมื่อแล้วบ่
ผ่าน มันบ่แล้วสิเมื่ออีหมดไข่ เออหมอนี่ก็
อีหมุดบ่
ที่เอออีหมดไข่แล้วก็สิหันหัน
เออเนาะเฮ้ย
แค่มันข้าวอยู่นี้เลยเนาะ
เสียดายเด้เนาะเฮ้ยเนาะ
เออ
อืม
หน่อยหนึ่งเนาะ
ไผมาเอาอยู่นี่เนาะ
ไปสิจากครับ
พอแองโตขนาด
แอนจริงบ่
อ่า
เออ
เราเอาเมื่อใดบักได้มันนึงบ่
จักแล้แม่เฒ่าแล้ววะอยู่หั่นเด้จ้ะได้กำนึงไปจัง
แล้วเขาเห็น เฮ้ยควรควรควรจริง
ได้หลายอยู่
อยู่
โอ้
โอ้ยเบิ่งแน่เฮ้ยน้อยแม่แน่แล้วมันเฮ้ย
เออหั่นเด้ เออ <laughs> แม่แน่หามัน
โอ้โอ้โอ้หามัน เฮ็ดพอ โอ้ยม่วนเด้อยากเจออีกเด้กินหอดใหญ่เบี้ยงมันปีกายอ้าวอีเด้ดานน่ะก็ได้
ไข่ ไข่ไข่ไข่
บ่ กินหอดใหญ่เบี้ยงเด้
เอาว่าบุ อีไก่ประเทศน่ะเมื่ออีโมดไข่ว่ากันโคตรหน้า
เพิ่นบ่มาเข้าป่าเนาะ
มาแจ้ขึ้นไปตลาดจนสิไปค้นเขาหน้า
อืม
หมดกับมาเยอะดอกใหญ่ดอกเดียวนะเฮ้ย
เออ
ได้จังสิใช่อีดอกจะสิบเนาะ
เออ หันแดกขอเห็นสปายขอไปหาใบแถวเฮือนเพื่อนค่ะ
บ่
เออ
ได้บ่
เดี๋ยวได้เติบนะเฮ้ย
แน่ของทางนั้นมันออกสารวะ
เพราะว่า เออ มันฝนตกบ่
เอออยู่หน้าไม่เฒ่าบ่ออกบ่เด้เนาะ
พี่น้องเพิงนี่มันฝนตกแห้งบ้านเขาฝนตกเลย
เออ
ไม่แน่จะไปเดี๋ยวบ่หน้าไตฮะ
คนที่ท่านไปแค่ขอกมานี่กับหลาน
เออ
เออเออ
ออกบ่จักค่ะ
ฮะ
ที่หน้าไม่ขอ
ออกแล้วหน้าไม่เฒ่ามันอันนี้มัน มันมักออกก่อนหมู่
แต่นี้จะลูกห้ามหน่อยขอย่างครัวขากับอันเตี้ยนเขาแต่ใช้ห้ามหน่อย จะหาเฮ็ดเฮ็ดเหียงเฮ็ดเหียงเดี๋ยวดอกเรื่องเดืองโอ้เฮ็ดจังโง่เฮ็ดจังโง่ไปบ้านเขาจะไปไปล้างเขาด้วยเออเพื่อไปกับหมู่กับมาหมู่มาบ่เลยเนาะ นั่นหม้อนั่นก็ได้เก็บอีละ
โอ้ยจักสิเฮ็ดอีหยังเก็บแนวนี่
แน่ จะเฮ็ดละบ่า
อย่าสิเอามันแนวนี่
อามาแต่ก็มาบ่เอากันนะ
เยอะดอกบางใหญ่แค่แน่
ถ้าบ่มีได้หรอกเนาะ
เอ้ย
เออ
บ่ดอกบ่ดอก
โอ้ยจำนี้ก็บ่เห็นร้านเห็นเฉพาะอันนี้น่ะบ่ฟอง
ในบ่อนไหน
เดี๋ยวไม่ร้อน
บ่
เออในดอนก็ออกแล้วค่ะ
นี่เนาะ
โอ้ยดอนมันค้อนใหม่เห็นดิว่า
โอ้กูคอนใหม่ค่ะ
เออมันค้อนอะไร
คันเฮ็ดดอกหนึ่งอะมันก็ออกแล้วค่ะเนาะ
เดี๋ยวคือมาได้เท่านี้จ้ะ
เออ อ้าว แต่ที่นี่สำนักแต่ว่ามันจังได๋สำนักนะอาศัยก็บ่เห็น อันนั้นหันก็บ่เห็นพ่อออกเด้อเฮาบ่ได้เคลียร์ค่ะ
อย่างนี้มันออกแต่บ่จักที่อ่ะเบิ่งเป็นหยัง
เคลียร์ แต่ว่า
เจ๊
เห็น
ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง
ตายตายเลย
แม่สายป่านได้ดอกหนึ่ง
ตาย
ที่สิออกอยู่ดอกนี่ก็ได้
แย่ว่าซะ
ออกอยู่
เลี้ยงสลัดโอ้โห
โอ้ยพวกก็ได้ดอกใหญ่ดอกเดียวอันใหญ่
อืม นี่
ไม่เฉาซับเราบ่เห็นขอยก็เก็บเอา มาเขี่ยไปมันอยู่ในใบไม้นะก็บ่เห็นนะ
แต่ว่าไฟ กระแจงกระแจงโอ้ยก็ว่าพวกนี้บ่จักหน้าจ้ะ
พี่น้อง บ่ได้ใช่ไหม เฮ้ย โอ๊ย เป็นหวัด ปีนี้ไฟบ่ไหม้ป่า เห็ดเพาะบ่หลาย บ่มีเห็ดเพาะ
หน่อไม้อีกจักสิได้จักหยังแหละ ไปหาหน่อไม้
ได้แต่เห็ด ลองบ่ออก
ไปหาปลากะคุณหมอ
นี่เห็ดเบื่อ หลายดีเนาะ นี่เห็ดอันนี้ มีแต่เห็ดเบื่อ ออกเต็มอยู่
อืม
เห็ดยางหะออกแล้วแถวน้ำค่ำ
อืม
จะแว่นผู้ใดเราขึ้นไปละ เนาะ
อืมได้ได้เฮ็ดหยัง ไม่ได้ไปหาเฮ็ดหยังไป
เห็ดยาก เห็ดยางเห็ดบด
มื้อนั้นมันก็ได้มาขายนี่คือ
เห็ดยางเหรอ
นี่แหละ
โอ้
เฮ็ดบด
ปีนี้ ไฟบ่ไหม้ป่าเนาะพี่น้อง เห็ดเพาะคือสิอึดกินอยู่ดอก บ่มีดอก พี่น้อง ตัดมาเพื่อนซะเนาะ ไปหาเห็ดเพาะบ่ได้พอดีโอ้ขาหอก
นี่นะที่ใส่
เปิดโหมดเครื่องบินก่อน
ลูกปีมันเห็นว่ามันสิยานผ่าห้องมันบ่ได้ยาน มันยานเป็นสั้นสิวะ มัน คืนเหมือนกัน จะเข้าไปแล้วสิพี่
โอ้ยบักลู
ลูกพี่ลูกพี่
โอ้ เกือบมันโดดมาเหยียบใส่อันนี้
เบิ้งสิผูกกันไว้นี่ก็ว่าหน่อยๆมันก็รู้
ขาดได้โส
โสมหน่อย
ไปหาเฮ็ดเพาะกับไรพอดีพี่น้องเอ้ย ในร้อยหนึ่งก็แบ่งให้แม่ปีใหม่ไปแกงเลยซะ แล้วซื้อทุเรียนมาแต่ไทยเนาะทุเรียนออนทอง สองร้อย
ตลาดคำแปงมีคนโทรศัพท์
ฮะ
เดี๋ยวจะหยอกกันจะหยอกกัน
ตลาดคำแปงมีคน อันนั้นค้าฮักคุณยังแบบ
แม่นเหรอ
เออของฉันอยู่ อย่างเลยนะ
อืม
ข้าวเดียวกับไปข้าวเดียวกับเมื่อแหละบ่ไปอีกหรอกมั้ง
เออ
เออมันก็บ่ตลาดแล้วเนาะ
อืม บ่ได้ไปดอกตลาดค่ะไม่ได้ขายดอกไปกอกค่ะ โอ้ยฝนตก ยามฝนแหละ
กระปุ้นนั่งอยู่บ้านหมู่บ้าน
นั่งเอาวะ
ปันกัน ทำตัวเป็น
นี่คือบ้า
โอ้อันนั้นโต๊ะแหละ
นี่โต๊ะ
จะกล้าอันนั้นดิ เอออุ้ย
นี่นะ เชื่อมือ
นั่งลงดีๆละสินั่งลง
นี่คนบ้าแท้
เออ
เป็นเลือดออก
อืม
เลือดออกนิดนึง
อืม
ต้องใส่เลือดออกลายเลือดแก้วเลือดออกลาย นะ
เออปลาลูกนะเอาปลาลูก
แง่กับที่ขอยเนาะ
โอ้ จะเป็นอยู่บ่เนี่ย
ไม่ห่วงเลย
โอ้ย
ห่วงได้ดัดดี เอาเลยบัตรนะ ป่าลูกเชื่อของหายแป๊บเดียวเนาะ มากันสองคน มา มาแล้วนะ
เป็นวัดพี่น้องเอ้ย
นี่เลยค่ะ
นะ
คือบอกเอามีดเลย
นี่ยังไง
มีได้ ได้ไหมค่ะ
อืม
เอามีดมา
อุ้ย
เออ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจานใส่ไป นี่ เออ แล้วทำอุ้ย โอ้ยลูกพี่ออกแม่ ก้อนแตก เท โอ้ก็แบ่งกันกินกับเพิ่นใช้กินเถอะ บ่ปะ
กินตัวไหนว่าจังกินตัวไหนว่า
ไม่แบ่งกันแต่ว่า กินเบิดก็แบ่งไว้ให้ผู้ใหญ่แบ่งให้น้าบ่าวแต่ว่า
อ่าเนาะ อ่าเนาะ
เอ้ย
อะไรอยู่
สองร้อยห้าสิบ
บ๊ายบายสบายดี
เออสายป่านสบายดีเด้อ
อืมอะไรเหรอ อืม เพราะที่ว่ามันเรื่องแบบ
เอาละซ้ำ
ต้องไปได้ก็ลง เออ
อยากกินกันเลย
ค่ะ เอาเดี๋ยวเราน้ำดูไปกินนะ
เออแล้วก็เอามากินไป
อ่าคนนี้ได้
ไป
โอ้
ต้องน้ำใช้ป่ะ
กินเลย เดินมาบ้าบ้าเดินมาบ้า เดินมาบ้าที่จะนะ
อ่ะแล้วที่นี่ ถ้าคุณพ่อเขากินกิน
ต่อไปเรียนเหรอ
เละบ่
ก็ ก็เอาที่เขามา
สบายดีเด้อพี่น้อง
อาติ๊บเขามาเนี่ยเดี๋ยวมาให้ละบ้าเดี๋ยวติ๊บเขา
แบบเด็ก
เอาไว้ก่อน
ไปก่อนเนาะ
เท่านั้น
สองร้อยสี่สิบ โลละร้อย เป็นยังไงที่บอก
อืม
แสบด้วยนะ ไม่ไปเบิดอันหนึ่งนะ แสบบุรุษเลยอันที่สอง
รถสองเหรอ
หอมมากเลย
กินไร มีโอกาสหอนอยู่
เดี๋ยวมาปั่น
พอดีกินกับข้าวทำ
อืม
เป็ดก็บ่ทันออกเนี่ย
ใช่ของเขาผู้เดียว เขาก็กินแกงผู้เดียวก็กิน ผู้เดียว
พอดีอิ่มทีเดียว ได้ปะลูก ได้ป่ะกินได้เลยลูก
น้ำ